สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับบีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้บีก็ถึงบ้านแล้วนะคะ <coughs> เดี๋ยววันนี้เมนูที่บีจะทำนะคะ วันนี้เราจะต้มฟักกันนะคะ ต้มฟักบีซื้อฟักมาหนึ่งอัน หนึ่งหัว หัวใหญ่มาก ประมาณนี้เลย ต้มฟักนะคะ ใส่ ใส่ปีกไก่ นี่บีได้ปีกไก่มาแพ็คนึง แล้วก็ได้หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นมาหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาหั่นหมูก่อน เดี๋ยวเรามาหั่นหมูก่อนนะคะ ใส่หมูลงไปด้วย บีว่าบีจะใส่แต่ไก่ แต่ว่าเอาหมูมัน เอาหมูใส่ลงไปด้วยก็ได้ อาหารหมู <coughs> ไม่ต้องชิ้นเล็กมากนะคะ เพราะว่าเราจะต้มจืด เนี่ย หั่นชิ้นเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวต้มให้แบบเปื่อย เดี๋ยวนี้หมูอ่ะ หมูแพงมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เมืองไทยอ่ะ หมู หมูเนื้อสัตว์แพง อ่ะ นี่เราหั่น โอเค หั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ช่องแข็งไว้ก่อน เพราะว่าเรายังไม่ต้ม เดี๋ยวเรามาหั่นฟักก่อนนะคะ ปอกฟัก อ่ะ เดี๋ยวเรามาปอกฟักกันนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราก็ อ่า ตัด ตัดตูดมันออกก่อนตรงตูด ผ่ากลางก็ได้นะคะ หรือว่าใครแบบอยากจะปอกทั้งหัวก็ได้นะ แล้วแต่เอาที่ถนัด อ่ะ เดี๋ยวเรามาปอก ปอกเปลือกมัน ปอกเปลือกฟัก ไม่ใช่ปอกเปลือกมัน นี่ เราปอกแล้วก็เอาไปล้างนะคะ เหมือนว่าฟักมันจะมียางปะ บีไม่แน่ใจนะ เหมือนมันเป็นแบบเหนียวเหนียวคาบๆอ่ะ ปอกเสร็จ เดี๋ยวเรามาปอกอีกครึ่งนึง เดี๋ยวเรามาฝานเป็นแบบเป็นชิ้นเนาะ อันดับแรกเราก็ล้างก่อน อ่ะเราผ่าครึ่งเลยนะคะ นี่ผ่าเป็นสองชิ้นแบบนี้ เราผ่าเป็นชิ้นแบบนี้เนี่ย ยาวๆ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เพราะว่าฟักมัน ฟักมันเอ่อสุกไว เดี๋ยวมันจะเละ เนี่ยค่ะ ชิ้นประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ อุ๊ย ใหญ่ไปไหมเพื่อนๆ หรือเราจะผ่ากลางดี ผ่ากลางก็ได้นะ มันใหญ่ไป อ่ะ อ่ะ อีกครึ่งหนึ่ง ถ้ามันใหญ่ไปเราก็ผ่าครึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ แต่ว่าฟักมันสุก มันสุกง่ายอยู่ โอเคเราก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆฟัก นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือต้มน้ำซุปเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ ขึ้นช่าย เพื่อความหอม เดี๋ยวเราจะใส่รากมันลงไปด้วย เพราะว่าบีไม่มีเอ่อ ไอ้อะไรนะ รากต้นหอมผักชี เดี๋ยวเราจะใส่ มันก็ไม่มีรากนะเนี่ย เนี่ย แบบนี้ รากมันดำเกินบีว่า อ่ะเราล้างก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาต้มน้ำซุปกันเลยนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าเรามีเอ่อคนอ ก้อนคนอก็ ต้มสบายนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรมาก แต่ว่ามันจะหมดหรือเปล่า บีไม่แน่ใจว่า คนอ อ้อยังมี นี่เลยเพื่อนๆ ถ้าอยากให้ซุปอร่อยนะคะ มีอันนี้ คนอซุปเห็ดก้อน อร่อยใส่ไปสองก้อนพอ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำ ต้มน้ำซุปกันเลยนะคะ น้ำลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่แบบล้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ผักลงไปอีก รอน้ำเดือดนะคะ รอน้ำเดือดสักแป๊บหนึ่ง นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราใส่ซุปคนอเห็ดหอมลงไปนะคะ สองก้อน เพื่อความอร่อย เนี่ยคนอเห็ดหอมมันจะแบบเป็นรูปแบบเนี้ย น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาใส่ ซอสซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง นี่ประมาณนี้พอนะคะ สารพีหนึ่งไม่ต้องล้นนะคะ โอเค ทำไปเช็ดไปนะคะบี ก็จะประมาณนี้ รอให้เห็ดหอม ละลายนะคะ เดี๋ยวเรานำเนื้อสัตว์ลงไปเลย นี่นะคะ เนื้อสัตว์ที่บีเตรียมไว้ก็จะมีปีกไก่นะคะ ปีกไก่แล้วก็หมูสามชั้น เดี๋ยวเรานำเนื้อสัตว์ลงไปเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เหมือนจะล้นหม้อแล้ว บีบน้ำมันออก โอเค รอเดือดนะคะ รอเดือดเดี๋ยวเรานำฟักลงไป รอให้หมูสุกก่อนก็ได้นะคะ ยังไม่ต้องรีบเอาลงไปก็ได้ เพราะว่าฟักมันสุกง่าย ฟักมันสุกง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกุ้ยช่ายรอเลยละกัน มาหั่นกุ้ยช่ายรอนะคะ กุ้ยช่ายใบใหญ่มาก ใบแบบ ใบใหญ่ ตอนแรกบีว่าบีจะเอารากมันใส่ แต่ว่ารากมันเหมือน รากมัน รากมันดำเกิน ฟองมันเยอะนะคะเพื่อนๆ เราก็ตักฟองมันออกนะคะ ฟองที่มันลอยอยู่ข้างบนบนปากหม้อแบบเนี้ยเนี่ย ตักทิ้งนะคะ แล้วก็น้ำมันก็จะใสเลย ฟองเยอะมาก เป็นเพราะว่าบีเร่งไฟไปด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้ไม่ได้ตั้งไฟอ่อน ลืม ลืมเบาไฟ น้ำก็จะเริ่มใสแล้วเห็นไหมนี่ หมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรา นำ ฟักลงไปเลยนะคะ ฟักที่บีหั่นไว้เนาะ ก็จะเป็น ชิ้นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเร่ง เอ่อ ไม่ต้อง เอ่อ ต้มไฟแรงมากนะคะ ตอนแรกบี เอ่อ ไม่รู้ไง บีก็เลยเร่ง เร่งไฟแล้วแบบ แบบไอเนี้ยเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ มันมันใช่ไหม ตักมันออก เกือบจะล้นออกมาจากหม้อเลยนะ อ่ะ ใส่ฟักลงไปนะคะ โอ้ย ว่าจะไม่ให้กระเด็นก็กระเด็นอีก โอ้ย ใส่ไปให้หมดนี้เลยนะคะ ล้นเลยนะคะเพื่อนๆ ต้มฟัก เริ่มสุกแล้วนะคะ ฟักก็จะแบบเริ่ม เริ่มสุกแล้ว แล้วเราก็มาใส่ กุนช่ายลงไปนะคะ กุนช่าย ใส่กุนช่ายโรยไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ตั้งไฟเบาๆ อุ๊ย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  บีเป็นคนชอบกินกุนช่ายมากเลยนะ
พี่ จะไปขอโทษมันทำไมอะฮะมันต่างหากที่ผิด พี่ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ก็เพื่อนเธอน่ะสิดูถูกลูกค้าแบบเนี้ยใช้ได้ที่ไหนล่ะ มิวใครไปว่าอะไรลูกค้า
ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสุกนะคะ ตั้งไฟไม่ต้องแรงมากนะคะเพื่อนๆ แค่สี่พอ
แกจะไปกินคาเฟ่ร้านนี้แกก็ไม่บอกฉัน ฉันจะได้แต่งตัวดีๆ ดูเนี่ยฉันทำสวย